สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผู้ชมเองนะครับ แล้วก็ในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Mini World Block Art นะครับผมฮะแล้วก็วันนี้เราอยู่กับใครครับ
เดี๋ยวจะมานี่เองเอาจีมาทำไม
โอเคมาแล้ววันนี้ผมเรา จะมาเริ่มเล่นเอาชีวิตรอดแบบธรรมดาดีกว่าเนาะแบบไม่ใช้คำ
ก่อนกัน
plugin เนาะไม่ใช่แล้วท่านผู้ชมเพราะว่า ผมไม่มี plugin นะ <laughs> ว่าโอเคมาอ่ะตัดไม้เลย
มาทำไม เฮ้ย
ฮะ
ไม่อย่างวันวิ่ง เนี่ยตรงเนี้ย
วันนี้เราว่าน่าจะสร้างบ้านได้อยู่นะแบบบ้านธรรมดานะแบบยังไม่ได้ ต้องการอะไรมาก เฮ้ยเราอยู่ใกล้ๆหิมะเลยนี่หว่า
เอ๊ะมาจะไปอีก
ใช่อีกนะ มาเดี๋ยวคลิปบินนะเว้ย
ฮะ
เดี๋ยวคลิปบินนะ
อ๋อ
บินโดแบนนะโอเค เราต้องจัดการตัดไม้ก่อนเลยเนาะตาม step เกมมิโวนะผมเกมมิโว
นี่โว
แล้วเราก็จะเริ่มการ ทำโต๊ะครับทำงานเนาะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ใกล้ๆมาเลยนะ หลังจากนั้นเราก็จะทำโต๊ะทำงานเนาะแล้วก็ ทำพลั่วนะผม ต้นไม้ พี่ไม่วางแผนสร้างบ้านตรงนี้มะ
นะ
นี่เพิ่งวางแผนจะสร้างบ้านตรงนี้
เออ
ใช่
หิมะมาชอบเลย
ใกล้ๆหิมะเลยแหละ โอเค
อู้หิมะ
เฮ้ยลูกโอ๊ก โอเคลูกเสือนี่หว่าไม่ใช่ลูกโอ๊ก
ทำไมไม่ใช่แล้ว แล้วก็อีกคนก็รีบ
นี่คือผมจะตั้งถิ่นฐานตรงนี้กันเลยดีกว่าเนาะแล้วผมก็จะตัดไม้
แล้ว
ถางป่าก่อนอะ
ถ้าจะพี่ครับเราเผาเสร็จแล้วเนี่ยก็ ให้มาท่อพายุ นะ ดูวิก่อนเนี่ย
เด็กวิน
ดูย้อยเนี่ย
โอเค ตัดก่อนเลยโอเคนะมาก็เริ่มการ
เยียง
เอาไม้ออกก่อนนะ
กระจกเยียงอยู่
ก็
หน้าบ้านใหญ่ใช่ไหม
บ้านเริ่มต้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ไหม มาคาไม้อยู่นะ
ความใหญ่ประมาณนี้
แต่ว่ากล่องให้นะ มายังมี
หนึ่งมาก็ถอยไปนะ
ถาม
สี่ นี่คือบ้านรถ มันมาวางอะไรตรงนี้เนี่ย
พี่ปติดตัวสีเหลือง
นี่คือบ้านแบบ บ้าน สุจะกากๆนะผม มีไม้หมดทำมาเนี่ย
ไม้หมด
วันแรกเราต้องได้บ้านไม้โง่ๆก่อนนะแล้วค่อยขยายบ้าน ประมาณนี้นะ <laughs> มาเราอันนี้คือพื้นเว้ยจะวางกล่องอะไรตรงนี้โอเคดี
เฮมาจะเอา
โคตรเปลืองไม้
อันนี้ขึ้นหน่อย ว่ามันเหลือไม่ได้
อุ้ยไม้หมด ไม้หมดเกลี้ยงเลย ทำมาเพิ่มดีกว่า
มาสั่ง มาเอง
เราจะ speedrun หน่อยนะเพราะว่าผมเรียนออนไลน์เนาะตอน 11.15 เนาะ ก็จะรีบรีบรีบเล่นหน่อยนะ วาง อุ้ยไม้หมดมะ
ไม่หมดเดี๋ยวแต่มาให้ด้วย
อย่างน้อยคืนแรกเราก็มีอาหารกินอยู่นะผมคือ
พี่เมย์แย่อะไรสีดำวะ
ไม้โอ๊ก
พี่เมย์มาดูเองแย่อะไรสีดำ เดี๋ยวมาดูขึ้นมาดิ
แป๊บ ดูไม่ได้เว้ย นะ เนี่ย อ๋อเหมือนมืดเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวดูก่อนมา
โอ้ยเงียบ ตรงกลางของบ้านคือตรงนี้แล้วใครเอากล่องมาวางตรงนี้เนี่ย
มาเอง
แหม
ระวังทำไม แล้วเบ๊ดูทำไม
ทำไมม้าอย่าทำประตูอ่ะไม่มี ม้าอย่าไม่มีประตูใช่ไหม
อ่ะ นี่
นี่มันไม้สนนะก็ ผมก็ไม่ได้ปลดล็อกประตูไม้สนนะ ใช่ไหมว่าไม้แผ่นไม้สน
เดี๋ยวปวดแล้วกันนะ มาปวดแล้วกัน
มาปลดล็อกมาทำดิ
ไม่อย่าเพิ่งไม้มาบุก
ไม้ของใครของมันเลยอะ วันแรกเนี่ยโคตรเปลืองไม้ผมโดยเฉพาะกล่องที่ม้าทำเนี่ยผมเพื่ออะไรเนี่ย วันแรกมันไม่ได้ของเต็มนะเว้ย <laughs> อ่ะตัดไม้ก่อนได้ก็ตัดไม้เกาะต่อเลย นี่เนี่ย
เสียงเหมือนใครตี
ไม้สน
นี่ไม่เห็นน้ำมา โอ้บ้านเรียนสวย
อีกชิบ
เอาวิมาขับไม่ได้อะ
ฮะ
เพราะว่ามาปิ่งมาเนี้ย แต่แค่ปิ่งมาเนี้ย
บอกแล้ ว ทำประตูธรรมดาแหละมะ ว้าว ไอ้นี่พังขวานพัง แล้วก็ ทำที่ลงเหมืองเลยก็แล้วกัน
เอาเวียขุดดินก่อนไหม
ตรงไหนดี
โอ้ยมาติก เขาไม่มีบันไดอ่ะไม่ครับบันได
ขุดดินลงไปนะครับผม
ไอ้ตู้อยู่ไหนว่าอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงตรงนี้
มาถึงตู้เหลืองมาพูดผิด
เหมืองเหรอทำไมอยากให้พี่โกงใช่ไหมล่ะโอเคได้พี่ดูแป๊บนึง
มันมีคำที่ผิดอยู่เนี่ย
แถวนี้
เอาไว้
ว้าวเหมืองอยู่ข้างหน้า ปักไฟหน่อย มาช่วยพี่ขุดหน่อยดี
มาช่วยแล้วเนี่ย กูอยากให้ ทีที่สุดดูแบบนี้
ลูกใครเขาให้มาขุดข้างล่างเนี่ย ไอ้บ้า เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไม่มาเจอ เนี่ย
ว่าคืนแรกเราต้องขุดเหมืองก่อนนะ เก็บหินเยอะนะเชื่อผม
ไม่เจอฐานเลยเนี่ย เมฆเดี๋ยวสำรวจ
โอเคโอเค
เหมืองใช่ไหม ไหนดูหน่อยดิว่าเหมืองอยู่ตรง
ข้างหน้าไง
อ๋อข้างๆ
ยิ่งขุดยากอยู่ไอหินเบนนี่ มีขึ้นก่อน ไปทำอีเตอร์หิน
มีเจอ
ป่าอีไม้น่ารำคาญ
พี่ไม่อยู่
บ้าอีมีอีเตอร์แมงสาบ เตาเผา สองอัน แต่ไม่มีถ่านเว้ย เผาไม้ก็ไม่ได้เพราะไม้จะหมด เย้ ได้ดีมา
อันนาไหม
เตาเผา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้ อีเตอร์หิน
มีเจอหินบล็อกก็มีด้วย
อีเตอร์ไม่ใช่ปีเตอร์
ไปกระโดดคือแล้ว
เอ้ยมาข้างหน้ามีคุกด้วย
คุกมาเห็นแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ขุดลงข้างล่างก่อนว่ามันจะได้หลบโดน เหมืองนั้นพอดี
ไม่เห็นดีอยู่ข้างหน้า
ใช่
ว่ามีตี
พี่มีพวกเดี๋ยวเองขอคุณให้มันรูใหญ่ๆก่อน
อุ้ย
มันลำบาก แนะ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  กวนเหรอ
พี่เบียร์มาเเด็ก
ดีเลยระดับนี้เจอเหล็ก
วัดทาง
แค่วันแรกก็เจอเหล็กแล้วท่านผู้ชมดีเลย เขามันมีถ่านใช่ไหม
แต่ไม่ใจยังไม่ได้ครับเตาเผา
นี่ถ่าน พี่ทำแล้ว ไม่ดู
โอ้ถ่านเต็มมือวิ ไม่ใช่
เราใกล้ถึงเมืองแล้วที่เราต้องการ ใกล้ถึงยังเนี่ยโอเค
กล้วยอะเป็น
แต่ก่อนนะ ท่านผู้ชมเราเจอเมืองข้างล่าง
เป็นคุก
นี่ข้างล่างข้างล่างเนี่ยข้างล่าง
หน้า ข้าง
นี่ตรงนี้เลยเจอแล้ว แต่เราไม่มีอาวุธเลยเว้ยมาขึ้นไปขึ้นไปก่อน อีกอย่างนะนี่ก็ตอนคืนแล้ว
อุ้ยมาตก
ฮะ
ฮ่า ฮ่า
โอ้โหเพียบเลย พังพังพัง แม่ไอ้มานี่ ซนจริงๆ
เฮ้ย
ไอ้มาโคตรซนน่ะเอาตรงๆท่านผู้ชม ระวังตาย แก ดีดีดี เอออุ้ยไม่ดูตายเกือบตาย <laughs> ไอ้มานี่ บักนี่ ก็ว่าลืมอะไรทำหอกท่านผู้ชม เฮ้ยแต่เราไม่ต้องทำหอกแล้วก็ได้เนี่ยเรามีเหล็ก ไอรอน ไปทำถังขึ้นเอ้ยนี่กล่องว้าวอุ้ยได้ไอ้นี่สองอัน เจอคุกตั้งแต่เริ่มต้นนี่คืออะไรกันแล้วก็ได้ระเบิดมาด้วยนะผม
เอาเก็บไปดู
เอา
ว่าทาง
เฮ้ยมีไอ้นี่โปเตโต้ มันฝรั่งแล้วก็ บอลฟองบอล มั้ง
เวนมาถูกให้ฮะ
โอเคไปไป เราได้อาหารคากิพิสดารมาด้วยนะเอามากิน
นี่ก็มาตกด้วย ไม่เป็นมาถึงอยู่
ก็มามันสด
ไม่ทางเลยเนี่ยไม่คุยไม่ถูกเลย
โอเคขึ้นไปไม่ใช่ขึ้นไปเจอไข่ระเบิดนี่คือตายเลยนะ
เราไม่อยากเจอไข่ระเบิดแล้ว
โอเค
จะเฮก
ดาบเหล็ก
จะจำได้ไหมที่ จะตอนที่ยังไม่ได้อ่านคลิปอะจำได้ไหม ที่แบบ
โอ้ย
บูมแบบเนี้ยคิปเปอร์
ก็มาตายโคตรบ่อยอะตรงท่านผู้ชม โอเคได้ดาบสั้นมาอันหนึ่ง เฮ้ยพี่ได้ไอ้นี่อ่านนะ
เอาไป ระเบิด
คืนแรกนี่คือได้ฟาร์มแล้วอะท่านผู้ชมโคตรโหด เอ้ยรองเท้าโซ่ เก็บให้มันหมดเลยก็แล้วกัน
นี่คือ
เราสองเอาลูกศรมา ทำเป็นเมล็ดมันมีเมล็ดไหม ไม่มีเหรอ What the
เวท หรือทำเตียงนี่เตียง
หาแกะจากที่ไหนล่ะ แต่พี่ว่าบี้จะไม่ฆ่าแกะมาบี้สามารถทำกันไกลได้นะ ในเตาเผามี เผาปลาด้วยก็แล้วกัน อู้ไม่นะกับการต้องการหนังดีกว่า
มันไม่ได้หินเยอะมากเลย
มาเอาดาบไปเอาดาบไปเอาบัตรเอาดาบไป เอาไป
เดี๋ยวเม
อันนี้คือแบบไม่ใช้ ปลั๊กอินหรือ
ต้องการ
ไอ้พวกแบบตัวช่วยต่างๆผมอันนี้คือเล่นแบบธรรมดาเลยผม คลาสสิกไงคลาสสิกสุดๆถ้าได้เสียงพัดลมก็ขออภัยนะครับ มีอะไรไหม คืนแรก เหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม แล้วใครมาปักไฟตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่ามันมืดไง
ไฟมาไฟมา
ไม่ได้ปัด
อ๋อไอ้นี่มันมา บ้านเราไม่เสร็จสมบูรณ์เลยท่านผู้ชมค่ะ คุณนี่กัน ไป คืนแรกมันได้เป็นได้แค่กำแพงผมเว้ยไอ้นักล่าคนป่ามา ไม่ใช่มันคือคนป่านักล่านะผมแต่ในเกมมันเขียนว่านักล่าคนป่าคืออะไรไม่รู้เนาะ ฮะ เมื่อกี้ฟ้าผ่าเหรอ
ใช่
อัปเดตใหม่มีฟ้าผ่านะท่านผู้ชม
เฮ้ย หิมะตก
สวยงาม
หิมะตก
ใช่
เอาสิ เอาสิ นี่มันพ่อก็มาในบ้านเลย
เฮ้ยมาแล้วมาเราพร้อมลงเหมืองอีกรอบแล้ว
ใช่
มาหนึ่งเดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บของก่อนให้มัน
พี่มาค้าไฟแล้วนะ
ให้มาเอาอีเตอร์เหล็กไป
ดีเจไป
ไป
ดีเตอร์ เอาไปเว็บ
เพื่อมาเอาไปเธออีเตอร์หินนี่มาเอาอ่ะเอาไป ข้างหลังอ่ะ เพื่อมันจะพังโอเคมาไปลงไปเดี๋ยวพี่ไปแล้ว เกือบลืมทำไฟก็ว่าอะไร
แล้วทำไฟ
เดี๋ยวพี่ทำไฟก่อน ไหนๆก็เหลืออันเดียวก็ทำอีกสั้นโอเคมาไป ไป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  อาหารเราก็มีเยอะอยู่นะผมเอาคากิพิสดารมากินก่อนเลย ทางมา แถวนี้มีอะไรไหม
ว้าว
เฮ้ยพี่ขโมยกล่องได้นะโอ้โหพี่ลืมมาขวานมาเฮ้ยเหล็กเยอะเลย
ใช่มันมีถัง
ใช่ โอเค โคตรน่ารำคาญอ่ะผู้ชมเอาตรงเอฟเฟกต์เป็นเกมโวเนี่ย โดยเฉพาะไฟ แล้วก็ไอเนี่ยสถานะหิวแล้วก็ติดพิษเนี่ยโคตรโคตรน่าเกะกะตา มาอย่าใช้ดิอีเตอร์เหล็กมากนะเดี๋ยวมันพังอีก มันแพงนะเว้ยมันไม่ใช่เล่น
ดีใจที่
อุ้ย อันไหน
เฮ้ยเขาเจอเด็กขึ้นมาด้วย
เสียงใช่ด้วย
ไปไหนอ่ะ
ข้างขวา ผมก็จะพยายามปรับไฟให้มันแบบ อันนี้ประหยัดสุด เหมือนตรงนั้น
กินไม้เม
ตัดก่อนเนาะตัดแค่มันต่อกันเลยเนาะหลังจากที่ผมลงเหมืองมาผมแล้วก็ ขึ้นมาข้างบนผมก็เช้าเลยนะผมเช้านะชีวิตสดใสไปเลยนะว่านี่แกเป็นใครเนี่ยจะกัด โอ้ what the เดี๋ยว <laughs> โอ้โหใช้เลเวลทั้งหมด128เลเวลเลยนะน่ะก็เถื่อน ราคาของแกทำไมมันเถื่อนขนาดนี้
มันจะเรียกมาหวามา
อุ้ยพอดีเลยเว้ย ท่านผู้ชมเชื่อผมไหม
จะว้าหมดเลย
ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ของเต็มบ่อยมากเลยผมไม่เชื่อลองถามคุณโดโดวะผม ใครไม่รู้จักโดโดวะก็อ่ะตั้งช่างมันเถอะเนาะก็เป็นเพื่อนผมนั่นแหละนะ ว่าเขาก็เปลี่ยนชื่อผม แต่คำว่าโดโดวะก็ติดปากผมอยู่ดี ตรงนี้ ถามว่าทำไมผมเล่นได้ผมก็แม่ผมก็แก้ไขได้เนาะก็ขอบคุณแม่มากเลยผม ที่ ให้หนูเล่นไม่รู้ให้ผมเล่นไม่รู้ได้ ปุ่ม ฮะ ได้แค่นิ้วคืออะไร
ได้ไหมว่านี่ สบายต่อไหม
แล้วลูกโอ๊กนี่
สบายต่อไหม สบายต่อ
ให้มาอันนี้นี่พี่ปลูกลูกโอ๊กอยู่ เนี่ย พี่ไปปลูก ลูกโอ๊ก <laughs> เนี่ยพี่ปลูกเนี่ย <laughs> พี่ปลูกลูกโอ๊ก <laughs>
เรียกว่ามีนะ เดี๋ยว
ดีเลย
พูดถึงกันนะ
มันใช่ลูกโอ๊กมันคือลูกสนนี่หว่า มันเพิ่มค่าคว้าของกี่หิว20
อยากจะรู้นะ
อะไรอยู่ ช่วงแรกได้นะ เราได้เหล็กมาแล้ว ได้มาเพียบเลย
เม็ดไหนไหนไหนอะ ได้ไม้ก็ขาไม้กว่า
นี่บ้านหรือปราสาทเนี่ย เก็บของก่อนนะครับ มา20 อันเลยทีเดียวนะฮะ เอาเกตบ้านต่อดีกว่า
มันได้เยอะกว่ามา ไม่มีอีก ไอ้ไก่
ไก่มาฆ่ามันเลย
เยี่ยมแม่ง
แล้วก็เอามาเผาด้วย
แล้วก็ มาหา ถามหน่อยว่ามาเพื่อ
แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน
ทำไมเอาจริงอะ
ถ้าผมก็สั่งนี้ผมใครชอบคนนี้กดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยผมเป็นกำลังใจผมด้วยครับแล้วก็สั่งนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย